อ่าทุกคน เมื่อกี้นี้มีสายเข้าเนาะ แล้วอยู่ๆแบบว่า ไม่มีไม่มีอะไรที่ติดอะ ตรงนี้นะ เราก็เลยไม่รู้ว่าตรงไหนรถชนกันเนาะ ดูทุกคน ติดยาวมาก แล้วตรงนี้ไม่มีเหี้ยอะไรเลย ไม่รู้ไปติดตรงไหน ไม่รู้รถชนกันตรงไหนเนาะ ดูดิ ทำให้ ทำให้เรางงอะ คืออะไรวะยังติด คือมันติดนานอะ มันไม่มีอะตรงเนี้ยอุบัติเหตุอะ อืม ทุกคนเนี่ยเห็นไหม เราก็ไม่รู้ว่ามันจะติดตรงไหน ไปพี่เขาบอกว่าให้ไปต่อเอ่อทาวจอน จอนตันเราก็ไปไม่ถูกเนาะ เนี่ยเราก็ไปไม่ถูกอะ เนี่ยเออแต่รถบางคันเขาก็ไปข้างบนนะ เราก็ไม่รู้ตรงไหนว่ารถตรงไหนมันชนกันเนาะ เออดูเด็กทุกคน ติด เราก็ไม่รู้หรอกว่ารถชนตรงไหนเนาะโอ้ chopper นะคะทุกคน คิดถึงรถ chopper สามีจัง <laughs> เออ ปวดหัว แต่เห็นไฟแลบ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  จะถึงราวเอาเบ้าอยู่แล้วนะทุกคน แต่เราไม่รู้ว่าจุดไหนที่รถชนมันไม่มีอ่ะ มันไม่มีบอกอ่ะเนาะ ปวดหัว รถติดอ่ะ อีกละ ติดอีกหนึ่งรอบนะ เออ อืม sorry ไม่รู้รถอันไหนติดนะ ติดไปนะทุกคน ทำงานเลทอีกแล้ววันนี้ ขยับได้ทีละน้อยละน้อยละนิดละนิดละน้อย อืม ติดอยู่ตรงนั้นนะคิดว่านะ ไปไม่ถูกเหมือนกัน โอเคบาย